ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสามห้าเก้าหนึ่งครับ หลอดหนึ่งวัตต์ฮะ ที่การต่อเหมือนเดิมครับ จิ้มไปเลยฮะ ตัวนี้ชุดนี้ step เป็น auto manual ก็ได้ครับ ค่อยๆไล่ step นะฮะ เปลี่ยน step ดูนะครับ เปลี่ยน step ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะวิ่ง step เดียวเลยฮะ ค้างครับ step ค้างแล้ว step ต่อไปจะเป็น auto ครับ อ่า ครับผม ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ The Rescue Shop ปากช่องครับ ขอบคุณครับ